ไม่ค่อยมีผู้โดยสาร วันละสองสามเที่ยว ก็ลำบากเหมือนกัน นี่ผมเพิ่งได้สองเที่ยวเนี่ยเที่ยวที่สอง เวลามันทำงานก็ไม่ค่อยมีคนเลยผมก็วิ่งอยู่แถวนั้นแหละไงรถตัวเองก็ต้องมาวิ่งอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นรถเช่าผมก็ไม่ออกมาหรอก
ที่เห็นแก่ประชาชนเห็นแก่อะไรหน่อย ไม่ต้องเยอะหรอกครึ่งหนึ่งคือไม่ทำตามคำที่เขาบอกทุกอย่างแล้วก็มาทำสิ่งที่มันถูกคือมึงสั่งมากูไม่ทำอ่ะมันผิด ผิดก็ผิด แล้วทุกคนไม่เอามันก็จบมันก็ต้องจบไปเอง วัคซีนแม่งรอแต่ตังทอนกัน
ไฟไหม้แทบตายแทนที่มันจะเอารถแรงดันสูงไปช่วยฉีดน้ำยาดับไฟ แม่งบอกรถไม่วิ่ง ถัดมาอีก3 วันมีม็อบรถวิ่งปลอเลย